รักที่หลังเสียงดังก็เสมอ อดทนเข้าไว้นะเธอ ไม่ว่าต้องเจออะไรใครนั้นจะว่าอย่างไรอย่าได้ไปสน นางฟ้าที่มีฝนเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้น แม้ในวันนี้ดูมืดมน เมื่อเมฆฝนมันพ้นเมื่อไรเธอจะรู้คุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ สวัสดีครับ ผมชื่อแทนนี่ลีนะครับ วันนี้มาฝากซิงเกิลที่ห้านะครับ ชื่อว่าหัวเราะทีหลังครับ
อันเทนนี่ค่ะเทนนี่ลีค่ะพี่ถามก่อนที่มาที่ไปของแทนนี่ลีกับการทำงานในวงการเพลงก่อนเลย
ครับผม
มันเป็นมายังไง
เอ่อจริงๆผมก็จะเป็นนักดนตรีกลางคืน เป็นนักดนตรีมือปืนอะไรอย่างเงี้ยจนมาอยู่วงโดส
อ่าฮะ
กับอีกค่ายเพลงหนึ่งแล้วก็ค่อยแยกตัวออกมาเป็นศิลปินเดี่ยวนะปัจจุบันนี้ครับ จริงๆแล้วผมก็มีเพลงเป็นของตัวเองตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละผมก็เขียนเพลงมาตลอดทำมาหลายวงนะ แต่ว่าที่ได้ออกสู่ประชาชนก็จะมีวงโดสแล้วก็งานเดี่ยวแทนนี่ลีนี่แหละครับผม
จาก Windows มาสู่งานเดี่ยวของแทนนี่ลีได้ยังไง
อืม ก็จริงๆก็รู้สึกว่าอยากจะเออทำอะไรที่มันเป็นตัวเองที่สุด แล้วก็ อยากจะเขียนเพลงและจบงานด้วยตัวเองอะครับโดยที่ โดยที่มันมีด้วยด้วยความไวแล้วก็ด้วยเรารู้สึกว่าชื่นชอบชอบชื่นชอบผลงานตัวเองด้วยก็เลยแยกตัวออกมาครับ
อันตั้งแต่เรียกตัวจาก Windows มามาเป็นแทนนี่ลีอันนี้เป็นซิงเกิลไหนนะ
ซิงเกิลที่ห้าครับ ครับ
ซิงเกิลนี้ชื่อว่า
เอ่อหัวเราะทีหลังครับ
อ่ะงั้นไล่จากซิงเกิลที่หนึ่งก่อนซิงเกิลที่หนึ่งชื่อว่าซิงเกิลที่ว่า
โอเคครับซิงเกิลที่หนึ่งชื่อว่าเทียบเท่าเธอไม่ได้ครับปล่อยเมื่อประมาณปีที่แล้ว แล้วก็จะมีกบในบ่อน้ำ ต่อมาก็จะเป็นเอ่อ เอ่อชีวิตเคยดีกว่านี้ แล้วก็เป็นไม่ได้วิเศษ แล้วนี้ซิงเกิลที่ห้าคือหัวเราะทีหลังครับ
ตั้งแต่เปิดซิงเกิลแรกมาถึงซิงเกิลนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งนะหนึ่งปีครึ่งที่ ที่สนุกดีแล้วก็ท้าทายดี เพราะว่าเราก็ทำงานจบงานด้วยตัวเอง แล้วมันก็มันก็จะแบบมันไม่มีคนช่วยอ่ะมันก็จะมีพี่ไม่กี่คนที่คอยช่วยช่วยเหลือ เราก็รู้สึกว่าเออเราก็ต้อง ฮึบตัวเองขึ้นมาจากข้างในเยอะเหมือนกันหัวเราะทีหลังนี่จริงๆแล้วหัวเราะทีหลังนี่มันเหมือนกับเป็นคำพูดของเด็ก
แต่ช่วงนั้นเป็นช่วง
ไม่ใช่เด็กอะคำพูดที่คนมักจะพูดถึงพูดเวลาเขารู้สึกว่ามีคนดูถูกเขาเขาบอกว่า หัวเราะทีหลังเสียงดังกว่า มันเป็นการเยาะเย้ยคนที่เคยดูถูกเราใช่ไหมแต่ว่าในมุมมองของเพลงนี้มันไม่ใช่ มันเป็นเรื่อง positive มันคือการบอกตัวเองว่าเออวันนี้เราซวย วันนี้เราเหนื่อย วันนี้เราเจอเรื่องแย่ๆ ไม่เป็นไร เราเก็บเรื่องพวกนี้ไว้ แล้วเดี๋ยวเราไปหัวเราะทีหลัง ตอนที่เรามีความสุขแล้ว เหมือนกับเป็นการหัวเราะ ใส่เรื่องร้ายๆที่สุดท้ายแล้วมันไม่สามารถล้มเราได้ครับ part ดนตรีนี้ก็จะเป็นดนตรีบลูส์แบบที่เป็นเพลงแทนนี่ลีนะครับก็จะเป็นดนตรีบลูส์ก็ดนตรีบลูส์ก็ที่ผ่านมาก็จะผสมหลายอย่าง แต่ก่อนก็มันก็จะมีร็อกด้วย มีเป็นกรันช์ด้วย มีเป็น soul ด้วย แต่ว่าเพลงนี้จะเป็นบลูส์ที่ผสมกอสเปลกอสเปลคือดนตรีของคนที่ร้องเพลงในโบสถ์ลองนึกภาพพวกคนคนผิวดำตัวใหญ่ๆที่ก็ร้องเพลงกันในโบสถ์นะครับ
ดนตรีแนวนี้คือมันมีอยู่แล้วหรือว่าเป็นเป็นการผสมผสานของตัวเราเอง
จริงๆแล้วมันก็มันก็มีอยู่แล้วนะ แต่อันนี้เราก็บิดให้เป็นตัวเราครับ
จากเนื้อร้องได้และดนตรีได้แล้วต้องเข้าห้องอัดแล้ว
ครับ
เออเป็นไงครับการการทำงาน
เอ่อจริงๆทำงานห้องอัดเป็นสิ่งที่ผมชอบอยู่แล้ว มันไม่ได้ยากอะไรแล้วเราก็แค่ต้องทำเหมือนกับทำเหมือนทำหนังอะทำ pre-production ดีเข้าห้องอัดมันก็จะง่ายครับผมตัว เอ็ม วี นี้เราผมไปถ่ายที่เกาะสีชังนะ เราก็จะเน้นเรื่องของวิวทิวทัศน์ที่มันดูแล้วมันสบายตา ดู refresh ดูอะไรให้มันเข้ากับเนื้อเพลงของหัวเราะทีหลังครับ
ใครเป็นคนแบบกำกับ เอ็ม วี ให้
อ๋อเป็นเพื่อนเพื่อนผมเพื่อนผมจะเป็นผู้กำกับชื่อว่าหมิงเขาก็จะมาช่วยกำกับเพลงเพลงนี้ด้วย
เห็นภาพใน
ครับ
เอ็ม วี ที่ออกปล่อยออกไปแล้วความรู้สึกเราเป็นไงในฐานะนักร้อง
ก็ ก็มีความสุขครับก็ การถ่าย เอ็ม วี มันก็ มันก็ผ่อนคลายดีเหมือนเราไปเที่ยวไปเกาะสีชังอย่างเงี้ยไปเดิน
ได้วิวสวย
ใช่ไปเดินเล่นกีตาร์ตามทะเลเออมันก็สนุกดีสบายดีครับ
ๆได้ดั่งใจไหมฮะ
ได้ดั่งใจนี่มันก็ได้ดั่งใจทุกเพลงแหละครับ
การที่เกิดเราเป็นเป็นพระเอก เอ็ม วี เองร้องเพลงเองอะไรเองเนี่ยความรู้สึกเราเป็นไง
ครับ
fulfill ไหมฮะ
เอ่อจริงๆไม่ใช่จริงๆผมเป็นศิลปินที่ผมไม่ค่อยนิยมการที่จะเป็นแบบเป็นนักร้องด้วยและเป็นพระเอก เอ็ม วี ด้วยผมรู้สึกว่ามันมันตลกอะแต่ว่าในผมก็เข้าใจว่าแบบว่าเวลาทำเพลงอย่างเงี้ยเราก็ต้องการที่จะแบบว่าให้คนเห็นหน้าว่าเออศิลปินคือใครอย่างเงี้ยเราก็แบบ ไม่เป็นไรเราก็เล่นเองก็ได้ไม่ต้องจ้างนักแสดงด้วยอะไรเงี้ย <laughs> ครับผม
โอเคงั้นฝากเพลงนี้นะซิงเกิลนี้ซิงเกิลล่าสุดของเรา
ครับก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ของแทนนี่ลีนะครับซิงเกิลที่ ห้า ชื่อว่าหัวเราะทีหลังนะครับสามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube Marcowave นะครับและผมจะมี Instagram กับ Facebook ชื่อว่า Instagram ชื่อว่า Bluesy แทนนี่ลี Facebook ชื่อว่า แทนนี่ลี นะครับแล้วก็สามารถรับชมเพลงนี้รับฟังเพลงนี้ได้ในทุกทุกช่องทางสตรีมมิ่งนะครับไงขอฝากด้วยครับ